งแม่นมากเบิ่งแล้วรวยบอกแล้ววันแนวทางของหลวงพี่นิรุตนี่ฮานอยนี่เขาทุกมื้อมื้อวานพี่น้องรู้บ่เขาตัวใดพี่น้องเขาสามตัวเลยค่ะพี่น้องคะเขาสามตัวโตดแนวทางของหลวงพี่นิรุตนะคะพี่น้องคะเขาสองรอบนะคะรอบแรกนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะแล้วก็อีกรอบนึงกับเขาล่างนะคะพี่น้องคะแนวทางของหลวงพี่นิรุตงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องคะเขาพิเศษนะคะเขาฮานอยพิเศษบน165นะคะเขา3ตัวโต๊ด165นะคะแล้วก็เขา67นะคะ6776นะคะพี่น้องคะแล้ว VIP นะคะเขาล่าง76ตรงๆค่ะพี่น้องคะปาดพี่น้องเมืองใน3ตัวนะคะพี่น้องคะ3ตัวเลยนะคะเขา2รอบนะคะพี่น้องคะแนวทางของหลวงพี่นิรุตพี่น้องฮานอยแม่นมากๆมื้อนี้หลวงพี่นิรุตมีแนวทางมาฝากแล้วเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของหลวงพี่นิรุตนะคะชุดนี้ฮานอยกับข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะแนวทางจากหลวงพี่นิรุตนะคะพี่น้องคะฮานอยกับข้ามโขงแรงนี่พี่น้องฮานอยใส่ได้เบิดมือเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็มาเห็นคลิปนี้แล้วพี่น้องถ้าบ่อยากสิพลาดก็อย่าลืมค่ะกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะผู้ใดกดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆมีโชคไปนำกันสู้ขู่สุขคน